เรือ Quintrex เรือคุณภาพจากออสเตรเลีย ประวัติและความเป็นมา Quintrex เป็นแบรนด์เรือที่มีชื่อเสียงจากประเทศออสเตรเลีย ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า โดยมีชื่อเสียงในด้านการผลิตเรืออลูมิเนียมคุณภาพสูง ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่หลากหลาย ทั้งในทะเลสาบแม่น้ำและทะเลเปิด โดย Quintrex มีเป้าหมายหลักในการสร้างเรือที่มีความทนทาน ใช้งานง่าย และให้ความปลอดภัยสูงสุดแก่ผู้ใช้งาน การออกแบบและเทคโนโลยี เรือ Quintrex มีการออกแบบที่โดดเด่นและเทคโนโลยีที่ทันสมัย เรือของ Quintrex ถูกผลิตขึ้นจากอลูมิเนียมคุณภาพสูง ซึ่งมีน้ำหนักเบาแต่มีความแข็งแรงมาก การใช้วัสดุนี้ทำให้เรือมีความทนทานต่อการกัดกร่อน และการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย หนึ่งในเทคโนโลยีที่ Quintrex ใช้คือเทคโนโลยี Hull ที่เป็นเอกลักษณ์ เช่น Eclipse Hull และ Blade Hull ซึ่งออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการลอยตัว ลดแรงต้านน้ำ และเพิ่มความมั่นคงในการเดินเรือ ซึ่งทำให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมเรือได้ง่ายขึ้นแม้ในสภาพน้ำที่ยากลำบาก ความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ Quintrex มีเรือหลากหลายรุ่นที่ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานที่แตกต่างกัน ตั้งแต่เรือขนาดเล็กสำหรับการตกปลาและการพักผ่อนในแม่น้ำ จนถึงเรือขนาดใหญ่ที่สามารถใช้งานในทะเลเปิดได้ โดยแบ่งออกเป็นหลายซีรีส์ เช่น Explorer Series เรือขนาดเล็ก เหมาะสำหรับการตกปลาและการผจญภัยในน้ำตื้น Renegade Series เรือที่ออกแบบมาเพื่อการตกปลาโดยเฉพาะ มีพื้นที่กว้างขวาง และสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน Titan Series เรือขนาดใหญ่ที่เหมาะสำหรับการใช้งานในทะเลเปิด มีความทนทานและปลอดภัยสูง การบริการและการสนับสนุน Quintrex ไม่เพียงแต่มีผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเท่านั้น แต่ยังมีบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยม ซึ่งรวมถึงการรับประกันที่ครอบคลุม การให้คำปรึกษาและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ และการบริการซ่อมแซมที่รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้เพื่อให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ว่าจะได้รับการดูแลที่ดีตลอดอายุการใช้งานของเรือ สรุป Quintrex เป็นแบรนด์เรือที่มีชื่อเสียง และได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้งานทั่วโลก ด้วยการออกแบบที่ทันสมัย เทคโนโลยีที่ล้ำหน้า และความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ที่ตอบสนองความต้องการที่หลากหลาย ทำให้ Quintrex กลายเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการเรือคุณภาพสูง ที่สามารถใช้งานได้ในทุกสภาพแวดล้อม ไม่ว่าคุณจะเป็นนักตกปลามืออาชีพ หรือนักผจญภัยในน้ำ Quintrex มีเรือที่สามารถตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณ และยังคงมุ่งมั่นในการพัฒนาและสร้างสรรค์เรือที่ดีที่สุดสำหรับผู้ใช้งานทั่วโลก ฝากติดตามช่อง NOP SKY BLUE ไว้ด้วยนะครับ อยากให้มาเล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรือ หรือการตกปลา ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ขอบคุณครับ
Nope Sky Blue. Nope Sky Blue.